ช็อตเปิด
Hey, Barbie.
โอ้
Can I come?
โอ้ ตีนแบนตีนแบนโอ้ยโคตรปั่นอ่ะ สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างล้นนะคะวันนี้เราจะมาดูตัวอย่างที่ปล่อยมา 2-3 วันแล้ว ก็คือตัวอย่างของ Barbie เป็น Main Trailer เลยเป็นซับไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ซึ่งหนังก็เข้าน่าจะแบบสิงหาหรือกรกฎานะแต่เนี่ยเขาปล่อยตัวอย่างเป็น Main Trailer มาแล้ว ก่อนหน้านั้นก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Reaction ตัวอย่างเป็นแบบ คล้ายๆ teaser นะ เราจะมาดูตัวอย่างนี้กันว่าจะมีเรื่องราวอะไรแบบเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็จะเห็นแบบ story ของใครบ้างอะไรอย่างนี้ ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กับ Overload คนอย่างล้นทุกช่องทางให้ด้วยนะครับ แล้วก็ รอดูเลยว่าจะมีงานอะไรแบบก่อนที่หนังจะเข้าบ้าง ก็ฝากติดตามทางช่องนี้ด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห ช็อตเปิด
Hey, Barbie.
โอ้
Can I come to your house tonight?
<laughs> เฮ้ย
I don't have anything big planned, just a giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song.
ลง มาอย่างนี้เลยเหรอ
You should stop by.
อ่า โอ้ยเหมือนแบบจัดงานเราเชิญบาร์บี้ทุกคนมาอะไรเงี้ยทุกตัว
It's the best day ever. It is the best day ever. So is yesterday, and so is tomorrow, and every day from now until forever.
อ๋อ โอ้ยชอบ คุณพี่
Do you guys ever think about dying?
ชีซางอ่ะจำชื่อไม่ได้คุณพี่ซามุยเหรอ บาร์บี้ แลนด์
Some things have been happening that might be related.
ฮะ
Cold shower,
ฝักบัวน้ำเย็นตกจากหลังคา
falling off my roof, and my heels are on the ground.
โอ้ ตีนแบนตีนแบน โอ้ยโคตรปั่นอ่ะจะผู้กำกับเกรตา
What do
part แรกของตัวอย่างคือแบบให้เห็น conflict ว่าเฮ้ยบาร์บี้แลนด์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะน้ำเริ่มร้อนไอ้น้ำเริ่มเย็นหรืออะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็แบบเท้า ชอบเท้าเท้าแบบเป็นเท้าแบนก็คือเท้าปกติอ่ะไม่ใช่แบบอย่างนี้แล้วอ่ะไม่ใช่เท้าตุ๊กตาบาร์บี้แล้วอ่ะเออฮาดี
I have to do?
You have to go to the real world.
mission มาแล้ว ไปโลกจริง
You can go back to your regular life, or you can know the truth about the universe.
โอ้
The choice is now yours.
<laughs> โอ้โห
The first one, the high heels.
You have to want to know, okay? Do it again.
โอ้ แล้วเดี๋ยวเคนมาแน่เลยนั่นไง <laughs> โอ้ย
I'm coming with you.
Okay.
<laughs> โอ้โอ้โหเฮ้ย มันเหมือนเป็นฉากจากการ์ตูนเลยอะแต่ละแบบแต่ละ part อะ
Real world.
เออ
What's going on? Why are these men looking at me?
อืม
Yeah, they're also staring at me.
ชุดไงสี่ชุดอ๋อ ทำไมทำอย่างเงี้ย โอ้ President มา
In the real world, that's impossible.
อ๋อ
If this got out, this could mean extremely weird things for our world.
อ๋อ บาร์บี้เข้าไปในโลกความจริงแล้ว แบบ ทุกคนแบบเอ๊ะบาร์บี้หรออะไรอย่างเงี้ย
Catastrophic!
อ่ะว้าย
We haven't played with Barbie since we were like 5 years old.
ทุกคนอยู่บาร์บี้
Oh.
อ่ะ
No one rests until this doll
จนกว่าจะได้ตุ๊กตาโอ้โห ตัวร้าย โอ้ โอ้ยคุณพี่ไล อัน
Humans only have one ending.
ฮะ
Get that Barbie!
ใครนะเขาเป็นคนสร้างบาร์บี้ป่ะ
Ideas live forever.
เออคุณยายคนเมื่อกี้ คือเขาเป็นคนสร้างบาร์
No, I won't let you do just one appendectomy.
บี้เปล่าอ่ะ
But I'm a man.
But not a doctor.
Can I talk to a doctor?
You are talking to a doctor.
I need a clicky pen, a sharp thing.
No. No.
There he is. Doctor!
Somebody get security.
อ๋อ 20 กรกฎาคมอุ้ย
If you're still in doubt.
นี่ไงเพลงเดี๋ยวฝาก reaction ต่อไปด้วยนะ เฮ้ยขอพูดถึงนิดนึงก็แบบ เริ่มเห็นเรื่องราวของบาร์บี้แล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบโลกบาร์บี้แลนด์ไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วบาร์บี้ต้องไปทำภารกิจคือการเข้าสู่โลกจริง ซึ่งก็จะแบบไปเจอแล้วก็มันก็จะมีแบบการแบบจับบาร์บี้อะไรสักอย่างอะกลับเข้าไปในกล่องก็ ก็สงสัยเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็เลยตอบโจทย์ว่า อ๋อ ที่เห็นโปสเตอร์โปรโมทต่างๆอะที่แบบ this Barbie is not อะไรสักอย่าง this Barbie is a human อะไรอย่างเงี้ย ก็บาร์บี้ตัวนี้เป็นมนุษย์นะ ก็คือ อ๋อ มาจากโลกมนุษย์ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันที่ 20 กรกฎาคมที่จะเข้าโรงในโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยนี้ด้วยค่ะ อาจจะทั่วโลกเปล่า <laughs> นั่นแหละ ก็ฝาก reaction นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้ว เดี๋ยวไปดูกันต่อกับ reaction เพลงกันนะครับ